จิตอาสาพัฒนาคูคลองกำจัดผักตบชวาและวัชพืช โดยนพค 36 ส่งรถขุดตักแมคโครจำนวน 2 คัน ขุดลอกลำน้ำแม่ฮ่องสอน เพื่อแก้ปัญหาพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก แสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมา นายชนกมากพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้เป็นประธาน ร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย วัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 อส นำจิตอาสาข้าราชการตำรวจ ฝ่ายปกครอง เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน และประชาชนจำนวนกว่า 300 คน จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาคูคลองกำจัดผักตบชวาและวัชพืชน้ำ โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 ได้จัดส่งรถขุดตักแมคโครจำนวน 2 คัน ขุดลอกลำน้ำแม่ฮ่องสอน บริเวณสะพานขัวเผือก ถนนขุนลุมประภาส ตำบลจองคำ อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อแก้ปัญหาพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันหาที่สุดมิได้ของพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงประชาชาวไทย และแสดงออกถึงพลังแห่งความสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจ และร่วมมือดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ส่งเสริมให้ข้าราชการและประชาชน มีจิตสำนึกสาธารณะ รู้รักสามัคคีรักบ้านเมือง ร่วมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม บรรเทาความเดือดร้อนและแก้ไขปัญหาให้แก่เพื่อนร่วมชาติ ตลอดจนเพื่อให้ประเทศชาติมีความมั่นคงยั่งยืนต่อไป